ปีนี้ก็เป็นปีที่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้ ไม่นึกเลยว่าจากช่องที่ผมทำมาถึงตอนนี้ก็ครบเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมากๆจริงๆ แล้วก็อยากให้ติดตามต่อๆไป ใกล้สิ้นปีจะเข้าสู่ปีใหม่ ขอให้ทุกคนนั้นมีปีที่ดี ส่วนปีนี้ก็เป็นปีที่เกย์สำหรับพวกเรา วันนี้เราจะมาจัด tier list ระดับความ เอาล่ะ ซึ่ง ผมจะไม่เห็นไม่ใช่ดิ ผมจะไม่ให้คุณผู้ชมนั้นดูว่ามันมีวิสอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นว่า เออเอาล่ะครับ มันก็จะมีน้ำแทก โอ้ว้าวเย่ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยอันนี้ผิดผิดไม่ใช่กู๊ดดีนะครับกู๊ดไม่ใช่แปลว่าดีนะ มันต้องเป็นกู๊ดดี <laughs> อืมต่อไปก็ อืมอันสุดท้ายก็แย่จัง เอาละครับ เรามาดูอันดับแรกเลยนะครับผม เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งโอเค ผมก็ add มา <coughs> โอเค เราจะมา หยิบเกมให้ดูกันเลย อ่า นี่คือเกม ประจำปีนะผม <laughs> ว่าเกมไหนมันน่าเล่นน่าเกมที่สุดในเกมปีนี้นะที่ผมเล่นมาทั้งหมด เอาล่ะ เกมแรก ไอ้เกมนี้มันเป็น อะไรนะ อยู่กับแฟนเจ็ดวันใช่ไหม แต่ว่ายังไม่ถึงเจ็ดวันหรอก ตอนนี้ก็รอผู้พัฒนาเขาทำเกมอยู่นะกันนะ ก็เห็นเขาส่งเมลมาให้ผมอยู่ ถือว่า ถือว่าอันนี้ก็ในเรื่องน่าสนใจนะครับ เกมนี้เป็นเกี่ยวกับเราเนี่ยทำไม่ใช่เราทำดิ เราเรามีน้องสาวหรือใครนี่แหละอาจจะเป็นแฟนเราก็ได้ เขาเป็นเหมือนจิตเภทจิตเวชสักอย่าง something จิกเบลนะแต่ว่าในเรื่องก็ยังไปไม่ไกลนะ ผมเอาเอาเป็นแบบแบบอืมแล้วกันนะอืมก็ยังไม่ได้อะไรมาก ส่วนเกมต่อมา เอ้ย เกมนี้มันดีนะเว้ยไอเกมเนี่ยอะไรนะ Tag After School นี่คือเกมไล่จับผีในตอนกลางคืน เออเพราะฉะนั้น อันต่อมาเป็นเกม อ่าทุกผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นภาพนี้แต่ว่า มันเป็นเกม มันเป็นเกมโรงพยาบาลนะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับโรงพยาบาล ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนี่เป็นเกม Ruined Hospital ใช่ป่าวะ Ruined Nurse เออ พยาบาลที่แตกสลาย อันนี้ก็กูนดี อืม อันต่อมาก็เป็น Hachishaku นะครับผม เป็นเกมผีนะ ผีแม่สาวเจ๊แปดฟุตอ่ะ เออ อันนี้ก็ว้าวเย่ <laughs> เอาล่ะ อันต่อมา Smilers นะครับ ที่ผมเพิ่งเล่นไปสดๆร้อนๆเลย อันนี้ก็น้ำแตก <laughs> รอขึ้น รอขึ้น อืมโอ้ยมีเกมน่าสนใจ โอ้ย ผมว่าจัด tier list อะไรของคุณมันเนี่ย ว้าว โอ้อันแรกมามันก็ดีเลย เกม Final Fantasy อ่ะ ผมก็ว่ามันน่าจะโกนดีนะครับผม คนที่มีอารมณ์กับหุ่นยนต์ <laughs> เอาล่ะเกมต่อมา อืมเกมนี้ รู้สึกว่า อ่า เกมนี้จะยอดวิวเยอะที่สุดนะครับผม เอ่อ เกมชื่ออะไรนะ How to Date Entity เออ จีบแม่สาวต่างมิติอะไรอย่างงี้นะ ไม่จีบกูก็ตายอ่ะ เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยมันเรื่องดีเลยนะ รอติดตามภาคต่อไปเลยดีกว่านะ ผมขอให้เจ้าของ Develop ทำเกมเร็วๆนะครับ รอตามอยู่นะครับ แม่งานอาร์ตที่มันดีจริงๆอะไรอันนี้ก็โอ้โหเย่นะกันนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็น น้อง Udonge Udonge Cave from in สักอย่างนะครับผมลืมชื่อเอาเป็นว่าน้องอุด้งเนี่ยน่าสงสาร ก็น้ำแตกอ่า game ต่อไปก็ต่อไปเป็นเกม Minecraft นะครับผม Minecraft ซึ่งผมก็เคยเล่นทุกคนก็ขอมาว่าพี่เมื่อไหร่จะมี part สาม part สามมาหรือยังก็รอต่อกันไปก่อนนะครับ <laughs> แต่แต่ถ้าจะให้จัดจริงๆมันก็เป็นแบบเอาน้ำแตกไม่ครับไม่ครับผมผมจะให้มันรอต่อไปก่อนนะครับผม game ต่อมาจะเป็นเอ้ยเกมนี้คุ้นๆว่ะเออเกมนี้ก็มีคนขอมานะ part สองแต่ว่ามันก็เกมนี้ผมไม่ได้ทำต่อนะครับเพราะว่าเกมมันยังไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้วเจอกูแน่อืมแย่จัง <laughs> ที่มันแย่จังเพราะว่ามันไม่เสร็จไง เออเออหมายครับกูเอากูนดีก็ได้อะ เอาเรามาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยวิดีโอเกมดีๆเอ้ย โอ้ โหแม่งใกล้หมดแล้วเหี้ยเอาครับเกมต่อมา น่น้องแคปปี้นะครับเคยจำชื่อได้ไหมน้องแคปปี้เนี่ยเกม MiSide นะครับผมผมรู้สึกว่าเกมนี้เนื้อเรื่องดีมากๆนะครับมันค่อนข้างที่จะ ตรงโจทย์ช่องผมเลยเพราะว่าผมชอบเล่นเกมผีนะครับผมเล่นเกมผีที่มีสาว น่ากลัวก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ โอ้โหถ้ามันเป็นลูกหรือมันรับแตกนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ก็โอเวอร์เย่แล้วกันนะ อะไรเกมต่อมาเป็นเอ่อ Bus Stop นะครับผมเป็นป้ายหยุดรถบัส นะครับเกมนี้ เล่นจบไปแล้วมันมีมันมีเป็นด่านนะครับให้เดินซ้ายขวาอันนี้ อันนี้กู แม่งเกมแม่งยากจัดอ่ะคุณผู้ชมแม่งยากจริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปตรงไหนดีแต่ว่ามันก็มันก็เกมมันยังผมยังไม่แบบเขาเรียกว่าไงมันยังไม่เปิดไอ้ที่ผมเล่นเกมนี้มันเป็น demo นะเว้ยเออซึ่งตัวเต็มมันยังไม่มานะครับมันยังไม่แบบ official เพราะฉะนั้นก็อืมไปก่อนนะส่วนเกมต่อมา Anomalous Coffee Machine เกมทำกาแฟ แต่ไม่ได้ทำแค่กาแฟดิ <laughs> เกมนี้ก็เป็นแบบว่าให้เราปอกปอกปอกเหี้ยอะไรป้อนคำเข้าไปนะครับในเครื่อง machine อะไรสักอย่างแล้วมันจะออกมาเป็นน้ำทุกคนก็รอแบบรอชมกันเยอะมากผมก็รอสปอนเข้าผมก็รอรอผู้พัฒนาเกมบอกเอ้ยทำต่อเปล่า <laughs> เออมันไม่มีคนสปอนไงไม่งั้นช่องกูก็อยู่ไม่ได้เออ แม่งรายได้ YouTube มันก็มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเนาะถ้าหากใครมีเมตตาจริงๆก็สนับสนุนผมได้ด้วยการสมัคร member หรือ something นะครับกดไลค์ก็ได้ขอบคุณมากจริงๆเอาล่ะเกมนี้ถ้าอยากให้มี part ต่อไปนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วกันอันนี้ก็เป็นน้ำแตก สามตา เอาละเกมต่อมาโอ้ยเกมนี้ เกมนี้มันมีภาคต่ออยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ผมเล่นจบหรือยังเกมนี้ชื่อ Sinister Star นะครับผมเป็นเอ่อเจแม่ชีไล่หวดปีศาจเกมนี้น่าสนใจอยู่แต่ว่าภาคต่อต่อไปมันอาจจะซาดิสนิดนึงเกมนี้โหดมากนะสำหรับใครชอบก็คือชอบไปเลยเออเพราะฉะนั้นกูนดี <laughs> เกมต่อมาโอ้ เฮ้ยน้องโรบินนะกูจำชื่อกูจำชื่อแบบกูไม่เคยลืมเกมนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นเกมหนึ่งในดวงใจที่ทำให้ผมนั้นเปิดโลกนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยก็ว่าได้ดูน้องโรบินสักก่อนนะใส่ชุดดำแบบผมดำๆอ่ะ แต่ไอ้ข้างบนนี่มัน ไอ้ข้างบนนี่ยังไม่เสร็จไงก็เลยให้แย่จะไปก่อนแต่อันนี้ก็เป็นโอ้ว้าวเย้ต่อมาครับโอ้ย โอ้จะหมดแล้วอ่ะมันมีแค่ยี่สิบกว่าเกมเองอ่ะทั้งปีกูเล่นแค่ยี่สิบกว่าเกมผมคิดดูเอออาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าเอาไปยกแค่นี้ก่อนเอาละครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับบิสปีนะข้างหลัง ไอเกมนี้ชื่อ MalOvent นะครับผมก็เป็นน้องมาโล เอส ซี พี อะไรสักอย่างนะครับเกมเนื้อเรื่องนี้ก็ผมยังเล่นไม่จบแล้วกันนะเพราะว่า มันเหมือนมีอัปเดตนะผมไม่รู้คนอยากดูต่อไหมแต่เกมมันก็น่าสนใจจริงๆนะแต่แต่มันก็ มันก็คูณดีไหมก็อืมเฉยๆไปแล้วกันนะเอ้ยเกมต่อมานี้อาจจะนอกกระแสหน่อยนะครับแต่ว่าทุกคนนี่ดูเยอะกันมากนั่นคือเกม Wet Nightmares นะครับฝันเปียกฝันร้ายในคืนเปียกอืม <laughs> น้องคนนี้ตัวผอมมากนะแต่ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะ ผมไม่รู้ดิมันเกี่ยวกับนักเขียนนิยายคนหนึ่งที่ไปอยู่กลางป่านะครับผมแบบอยู่ในกระท่อมโล่งๆนะครับแล้ววันหนึ่งแม่งแบบเครื่องปั่นไฟหมดแม่งจะออกไปเมืองซื้ออะไร something นี่แหละพอกลับมาปุ๊บเกิดเหตุการณ์ประหลาดนะก็เลยเจอน้องคนนี้เข้ามาในบ้านจากนั้นก็เออว้าวเย่ เอาล่ะครับเกมต่อมา Sin Spy นะครับผม Sin Spy นี่ผมรอรอเข้า stream นะครับผมอาจจะได้เล่นหรืออาจจะไม่ได้เล่นก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้มัน <laughs> เกมนี้มันมันเป็นเกมแบบว่าผ่านด่านนะครับแล้วก็ลุ้นระทึกซึ่งผมอัพไปแล้วนะครับผมคลิปเดียวซึ่งเกมนี้ผมเล่นเล่นไปแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับอาจจะยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำก็มันมีบอสนั่นเองซึ่งผมขี้เกียจฟาร์ม dungeon มาก <laughs> เอาล่ะเกมนี้ก็อืมก็กูนเดย์ <laughs> เกมต่อมานี่เป็นเกมขวัญใจเยาวชนถนอมเลยก็ว่าได้ของปีนี้นะครับมันเป็นไตรมาสที่สามเลยก็ว่าได้นั่นก็คือเกมสาวพกบ้องข้าวหนามในบ้านแสนวิเศษเอาเป็นว่าเกมนี้ก็อ๋อดับแตกอืมเกมต่อมาโอ้โหเกมนี้ถ้าผมไม่มีเกมนี้ผมไม่รู้ว่าทำอะไรละจริงๆตั้งแต่ช่องเปิดครั้งแรกคือผมทำ Minecraft ใช่ไหมเออผมคิดว่า Minecraft นี่มันเป็นอะไรที่บ่งบอกได้แต่ว่าพอผมหยิบเกมนี้มาปุ๊บผมได้รู้แนวทางอนาคตของผมในทันทีเหมือนกับเอเรนที่ได้แบบพลังบรรพบุรุษไททัน แล้วก็แบบโอ้กูนเดย์โอเกมต่อมาโอ้สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเกมนี้คุณไม่ต้องสาธยายอะไรมากนี่คือน้องลูน่านั่นเองโลน่าไม่ใช่ลูน่า LonaRPG ไม่ใช่ปืน อาร์ พี จี แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวสำรวจโลกนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับผมถ้าให้เล่นจบจริงๆมันต้องทำ quest มันต้องระวังมันต้องแบบมีดวงด้วยส่วนหนึ่งอะเนาะแต่ว่า ก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับซึ่งผมก็ได้ปล่อยปละละเลยมันไปแล้วเรียบร้อยนะถ้าใครอยากไปดู part ต่อก็สามารถไปดูคนอื่นได้แต่ว่าถ้าใครชอบในฉบับที่ผมทำก็ขอบคุณมากนะครับซึ่งเกมนี้ผมบายไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมที่ยากมากแล้วมันคือช่องช่องของผมมันต้องแบบว่าช่องกูมันต้องมีคอนเทนต์อ่ะอืม get ไหมเกมนี้ก็เป็นแบบว่า น้ำแฉะ เอาละครับและนี่ก็คือการจัด tier list ทั้งหมดของเกม Recap ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้หากใครอยากที่จะเสนออะไรก็ลองเสนอมาได้นะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีปีที่เกย์นะครับผมคุณผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรก็ลองพิมพ์มาได้นะครับ <laughs> ส่วน คิว แอนด์ เอ นะครับผมอาอาจจะไม่ได้ทำก็ขอให้ปีใหม่ทุกคนนั้นเป็นปีที่ดีและเป็นปีที่เกย์สำหรับพวกคุณ game ที่ผมเล่นมาทั้งหมดในปีนี้มันก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีเยี่ยมมากๆผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนนั้นจะชอบไหมบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบผมรับได้แต่ว่าไอเด็กคนไหนที่มันบอกว่าโหลดไหน <laughs> ชื่อเกมชื่อเหี้ยไอ้เหี้ยมันคือผมไม่อ่านชื่อเกมเลยได้ไงเหี้ยเอาเป็นว่าผมเนี่ยช่องเนี้ยผมขอเกริ่นไว้เลยปีนี้เลยนะอืมปีสุดท้ายเนี่ยคือช่องผมอะไม่ได้สร้างมาเพื่อคอนเทนต์แนวนั้นแต่ว่ามันเพื่อเกย์สังคมไม่เฉยอืมถือว่าผมนี่อยู่ระหว่างดำกับขาวแล้วกันหยินหยางอะรู้จักไหมไอ้เหี้ยสุดท้ายนี้สุดท้ายแล้วผมก็อยากให้ทุกคนนั้นได้รับความบันเทิงจากคลิปที่ผมทำซึ่งแน่นอนว่าความคิดแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามผมมาเป็นทั้งปีหรือรายวันหรือรายเดือนขอบคุณจริงๆถ้าผมไม่มีพวกคุณผมไม่มีธนอมเกย์ในวันนี้เอาล่ะและอย่างสุดท้ายไปจริงๆแล้วฉายาผมชื่ออะไร